ชี้เป้านะฮะจะได้รู้แหล่งว่าไปหาได้จากไหนอะไรเงี้ยจำเป็นต้องสั่งแบบทรงยาวๆอย่างเดียวไหมซึ่งราคาสูงกว่านี้เป็นร้อยนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหลานเอสในรายการสกูตเตอร์ทางช่องใจรี่และร้อยแปดแชร์นะครับ ว่าด้วยเรื่องของอุปกรณ์เสริมของสกูตเตอร์ ภาค สอง วันนี้จะเป็นอะไรนั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งในหลาย ๆ อย่าง จะว่าไปแล้วก็เกือบทุกอย่างนะฮะที่ส่งมาจากจีนเนาะโอเค ชิ้นแรกนะครับก็เป็นกระเป๋าใส่สัมภาระต่างๆเนาะหลังจากที่เราได้ทำการปลดระวางนะครับ ตะกร้าแม่บ้านเนาะไปใส่สกูตเตอร์ขาถีบให้กับหลานใช่ปะ ซึ่งได้ใช้ประโยชน์บ้างไหม โอเค <laughs> เราก็เลยต้องหาของมาแทนนะครับ ซึ่งทำไมต้องเอาเป็นอันนี้ เพราะว่ามันน่าจะเหมาะกับสกูตเตอร์ของเรามากกว่า แต่ว่าประโยชน์ของมันก็มีทั้งดีและเสียนะครับ อันนี้ราคาถูกมากนะฮะ คือแบบราคาไม่ถึง สามร้อย บาทเนาะอืมแต่ว่ามันก็เป็นทรงโบราณแล้วเนาะ ปัจจุบันจะเป็นทรงยาวๆ อันนี้มันจะเป็นทรงแบบ กว้างๆนะฮะ แล้วก็บรรจุได้ไม่เยอะเนาะ ก็คือประมาณ สองจุดห้า ลิตร ก่อนที่เราจะไปดูว่ามันติดตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง ซิปมันแตกไหมอะไรไหมนะฮะ อ่า ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราใส่แบบดอกไม้ใส่ผักอะไรเงี้ย ก็สามารถใส่ได้นะ โดยที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องปิดก็เปิดอาซาเอาไว้อย่างงี้เนาะ อืม ข้างในก็จะมีช่องนู่นนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะ อืม ไว้แขวนไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สำหรับสิ่งที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือ iPad เนาะ ก่อนหน้านี้เราก็จะต้องแบบว่าแบกเป้ตลอดเวลา <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองใส่อันนี้ดูนะครับ ว่ามันจะใส่ได้ไหม จริงๆเทียบจากข้างนอกก็ได้ ก็คือไม่ได้ <laughs> ใส่ iPad ไม่ได้ ทำยังไงอะ อืม ใส่ได้อยู่ แต่ว่ามันรู้สึกไม่มั่นใจเลยครับ อืม เรียกได้ว่าใส่ไม่ได้นั่นแหละ ง่ายๆเนาะ ก็คือเอาไว้เก็บมือถือ เก็บกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งกันดูเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะฮะ มันก็จะมี ตัวยึดนะครับ เป็นผ้าหนาม ผ้าตีนตุ๊กแกเนี่ยนะ อยู่สี่จุดนะครับ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อนนะ เพราะว่าแม่ ทำสกูตเตอร์เราล้มนะครับ แล้วอันเนี้ยที่ตัวจับยึดมือถือใช่ปะ มันก็พังไปเลยนะฮะ ใส่แบบนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็ร้อย เฟิบอันนี้จริงๆขโมยได้ง่ายมากนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมเนาะ ว่าเรามีสัญญาณการขโมยง่อยๆถูกๆอยู่นะ ซึ่งเห็นปะมันมีความสำคัญนะครับ อ่านี่ก็ balance ให้ดีนะซ้ายขวานะครับประมาณนี้เขาให้อันนี้มาค่อนข้างยาวมากเลยนะฮะสองจุดต่อไปก็คือตรงนี้ตอนแรกนึกว่ามันจะกว้างกว่านี้แต่ว่าก็โอเคอยู่นะฮะไม่ได้กว้างมากจนเกินไปเนาะ อืม อ๋อลืมบอกว่า มันกันน้ำได้คือตัวนี้กันได้อยู่แล้วนะครับที่สำคัญกว่านั้นซิปมันเนี่ยก็กันได้ก็ไม่มีอะไรหรอกเป็นผ้าหนามธรรมดา <laughs> ไปเร่งความเร็วเร็วๆหน่อยได้ช่วงนี้อ่าเราก็เก็บเอาสายเบรกไปเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ชิ้นที่สองเขาเรียกว่าบาร์จักรยานนะครับจริงๆอ่ะมันเป็นของใช้สำหรับจักรยานนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับสกูตเตอร์ได้ก็ต้องรีบแกะ ดูว่าของมันดีหรือเปล่านะครับก่อนที่จะกดปุ่มยอมรับสินค้าเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ คงไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเอาจริงเราว่าอาจจะต้องย้ายอันเนี้ยมาใส่บาร์ที่จะต่อขึ้นไปเพิ่มนะครับต่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาประมาณนี้ใช่ปะ อ่าซึ่งการที่มันมันจะเชื่อมต่อกับบาร์จริงได้เนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็จะต้องใช้พื้นที่ใช่ปะเดี๋ยวดูว่ามันได้หรือเปล่านะครับถ้าได้ก็ไม่ต้องย้าย ลืมคิดไปแล้วก็จะมีตัวนี้ใช่ปะที่แบบว่ายกขึ้นมาจะมีอันนี้มาให้ด้วยนะครับในชุดเนาะจะเป็นน็อตไว้ขัน น็อตที่มันเป็นหลุมอ่ะหลังๆมานี่เจอแบบนี้เยอะมาก มันต้องย้ายอันนี้ขึ้นไปข้างบนจริงๆครับ ขึ้นไปบาร์ที่เราจะต่อ เพราะว่าอันนี้คือมันแคบมากถ้าใส่กระเป๋าเนี่ยยึดกับตรงเนี้ยอันนี้จะไม่มีที่ยึดนะซึ่งความสำคัญของอันนี้มันมันมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะยึดอันนี้ มันหลวมอ่ะหรือว่าเราใส่ผิดมันต้องสลับด้านนี้ไหม เกิดปัญหาแล้วครับทุกคนหรือว่ามันต้องใส่ตรงนี้อันนี้ก็ไม่ถึงนะครับเนี่ย ปัญหาตอนนี้คือมันหลวมเนี่ยเห็นไหมต้องหายางรองอันนี้มาเพิ่มอะนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะที่กำลังหาอุปกรณ์เสริมไม่ใช่แค่สกูตเตอร์นะครับเออจริงๆอ่ะมันไม่ใช่อุปกรณ์เสริมสกูตเตอร์ด้วย <laughs> เป็นอุปกรณ์เสริมจักรยานนะที่ราคาถูกนะฮะชี้เป้านะฮะจะได้รู้แหล่งว่าไปหาได้จากไหนอะไรเงี้ยจำเป็นต้องสั่งแบบทรงยาวๆอย่างเดียวไหมซึ่งราคาสูงกว่านี้เป็นร้อยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ